สวัสดีครับผมตีมาลุยการยางนะครับ ผมจะพามารีวิวรถ MU-X นะครับ นี่ MU-X นะครับคันนี้ก็มีฝากระโปรง มอนซ่านะครับ แล้วก็ นี่เลยตัวเด็ด ยาง BF นะครับ KO2 All Terrain นะครับ จะเป็นเบอร์ 265 65 R18 นะครับ ล้อเป็น JP Racing นะครับตีนหนี มีเบรกนะฮะเบรก S-Race นะครับผม แล้วก็ คันนี้ เราได้ใส่โช้ค Profender ไปนะครับ ตัวนี้ใช้ sub tank ทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วได้ทำปีกนกยกขึ้นด้วยนะครับ สายลุย ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ สายลุย สายลุย นี่ ดูข้างในไหมครับ ข้างในก็จะมีดิฟฟี่ นี่ มีดิฟฟี่ ZD นะครับ มีวัดบูธนะครับ ครับผม รถคันนี้นะครับ มาเดิมๆ ร้านเราก็จัดให้หมด ลูกค้าก็เลือกสรรได้เลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง มีล้อ มียาง มีโช้ค มีปีกนก ฝากระโปรง แล้วก็ วัดบูธดิฟฟี่ ZD นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมฝากเพจ Facebook มารวยการยางด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผม 099 356 5935 ขอบคุณครับ